เทศบาลเมืองสุพรรณบุรี จัดตั้งขึ้นเมื่อวันที่ สิบ สิงหาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด โดยพระราชกฤษฎีกา การจัดตั้งเทศบาลเมืองสุพรรณบุรี จังหวัดสุพรรณบุรี พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด บนพื้นที่ เก้าจุดศูนย์หนึ่งสาม ตารางกิโลเมตร บริหารงานโดย ดอกเตอร์เอกพันธ์ อินใจเอื้อ นายกเทศมนตรีเมืองสุพรรณบุรี การบริหารงานของคณะผู้บริหารเทศบาลเมืองสุพรรณบุรี โดยดอกเตอร์เอกพันธ์ อินใจเอื้อ นายกเทศมนตรีเมืองสุพรรณบุรี มีแนวคิดสร้างเทศบาลเมืองสุพรรณบุรี เป็นเมืองแห่งความสุข ชุมชนเข้มแข็ง โดยยึดปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง บริหารจัดการเมือง โดยยึดหลักธรรมาภิบาล พัฒนาด้วยความซื่อสัตย์ โปร่งใส บริสุทธิ์ ยุติธรรม ตรวจสอบได้ ส่งเสริมการมีส่วนร่วมของประชาชน นำไปสู่การปฏิบัติจริงที่ได้ผลเพื่อการพัฒนาและแก้ไขปัญหาในท้องถิ่น ภายใต้วิสัยทัศน์ เทศบาลเมืองสุพรรณบุรี เป็นเมืองน่าอยู่อย่างยั่งยืน
เทศบาลเมืองสุพรรณบุรีเป็นเมืองน่าอยู่อย่างยั่งยืน การที่จะเป็นเมืองน่าอยู่อย่างยั่งยืนนั้น เรามีภารกิจหลักที่สำคัญ สาม ด้านด้วยกัน ภารกิจแรกก็คือด้านสิ่งแวดล้อม เรามีการบริหารจัดการสิ่งแวดล้อมอย่างต่อเนื่อง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของขยะทั่วไป ขยะติดเชื้อ ขยะอันตราย พี่น้องประชาชนให้ความร่วมมือในการคัดแยกขยะเป็นอย่างดี ทำให้เราสามารถบริหารจัดการขยะได้อย่างเต็มกำลัง ไม่มีขยะตกค้าง เรามีสวนเฉลิมภัทรราชินีเป็นปอดของเมือง ให้ทุกคนได้ใช้ประโยชน์ในการพักผ่อนและการออกกำลังกาย ภารกิจที่สอง ภารกิจด้านการจัดการศึกษา เราจัดการศึกษาโดยเน้นการสร้างโอกาส ได้มีโอกาสได้เรียนทัดเทียมกับโรงเรียนในสังกัดอื่น มีการจัดการศึกษาในระบบ English Program จัดให้มีการเรียนรวมระหว่างเด็กพิเศษกับเด็กปกติ สร้างให้เด็กมีความเอื้ออาทรต่อกัน ลดความเหลื่อมล้ำในสังคม ภารกิจด้านที่สาม ด้านความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน มีการติดตั้งกล้องวงจรปิด ทั่วทั้ง สิบหก ชุมชน กว่า สี่ร้อย ตัว เพื่อสนับสนุนการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ตำรวจ มีการทำ เอ็ม โอ ยู ร่วมกันในโครงการ Smart Safety Zone ดูแลป้องกันบรรเทาปัญหาอุทกภัยที่เกิดขึ้นทุกปี สามารถป้องกันน้ำท่วมในเขตเศรษฐกิจของเทศบาล สร้างความอุ่นใจให้กับพี่น้องประชาชน ภารกิจทั้งปวงของเทศบาลนั้นจะสำเร็จได้นั้นต้องได้รับความร่วมมือจากทุกฝ่ายร่วมใจกันทำให้เทศบาลเมืองสุพรรณบุรีเป็นเมืองน่าอยู่อย่างยั่งยืน
ครับการบริหารจัดการที่ดีโดยการกระจายอำนาจสู่ท้องถิ่น เทศบาลเราเนี่ยก็ได้อาศัยหลักของศาสตร์พระราชามาเป็นแนวทางให้กับประชาชนและข้าราชการปฏิบัติหลักก็คือเข้าใจเข้าถึงและพัฒนาเทศบาลเมืองสุพรรณเมืองน่าอยู่ เราก็ได้อาศัยหลักของธรรมาภิบาลนะครับมาเป็นแนวทางในการพัฒนาครับ
น้ำท่วมยิ่งมากเท่าไร น้ำใจไทยยิ่งมากกว่านั้น เราคนไทยไม่เคยทิ้งกัน เราคนไทยไม่ทอดทิ้งกัน จะฝ่าวิกฤตน้ำไปด้วยกัน จะฝ่าวิกฤตนี้ไปด้วยกัน
ครับในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมาสุพรรณบุรีเองก็เป็นจังหวัดหนึ่งในภาคกลางที่ประสบเหตุอุทกภัย เราได้รับผลกระทบน้ำท่วมจากสามสาเหตุด้วยกัน สาเหตุแรกก็คือปริมาณฝนที่ตกมากในเขตภาคกลาง ประกอบกับน้ำที่เขื่อนกระเสียวล้นแล้วก็ระบายลงมาสู่แม่น้ำท่าจีน อีกประการหนึ่งก็คือมีฝนตกจากเขตภาคตะวันตกในเขตจังหวัดกาญจนบุรีไหลบ่าเข้ามาที่จังหวัดสุพรรณบุรีทำให้สุพรรณบุรีนั้น น้ำท่วมทั้งสิบอำเภอ เทศบาลเมืองสุพรรณบุรีเองได้มีการทำแผนเผชิญเหตุในการป้องกันอุทกภัย เราได้มีการจัดการตั้งแต่ก่อนเกิดเหตุ โดยการขุดลอกท่อระบายน้ำลอกคูคลองกำจัดสิ่งกีดขวางทางน้ำที่จะทำให้การระบายน้ำทำได้อย่างสะดวก ในระหว่างช่วงเกิดเหตุนั้นเราได้ใช้โมเดล ซึ่งเป็นโมเดลที่ทางเทศบาลเมืองสุพรรณบุรีเองได้คิดค้นจากประสบการณ์ที่ผ่านมา นั่นก็คือ Asset Model นวัตกรรมการล้อมน้ำ Flood Wall สิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นนั้นเราได้สะสมประสบการณ์ในการป้องกันน้ำท่วมอย่างยาวนานตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ซึ่งเป็นมหาอุทกภัย และปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เราก็ได้นำมาใช้ หลังเกิดอุทกภัยเราก็จะมีการเยียวยาดูแลพี่น้องประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากอุทกภัยที่เกิดขึ้น ในส่วนของปี หกสี่ นั้นระดับน้ำในแม่น้ำท่าจีนสูงกว่าปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ซึ่งเป็นมหาอุทกภัย น้ำสูงกว่าถนนพระพันวษา แปดสิบสี่ เซนติเมตร ต่ำกว่าระดับผนังเขื่อนเพียงแค่ ยี่สิบห้า เซนติเมตรเท่านั้น อย่างไรก็ดีเราได้รับความร่วมมือจากทุกฝ่าย เราได้มีการสื่อสารให้พี่น้องประชาชนได้รับทราบถึงสถานการณ์ และสิ่งต่างๆที่เทศบาลเมืองสุพรรณบุรีกำลังดำเนินการป้องกัน พี่น้องประชาชนหลายฝ่ายได้มีความเห็นใจพี่น้องประชาชน ได้มีความเห็นใจต่อพนักงานที่ดูแลในเรื่องของการป้องกันน้ำท่วม ได้ส่งกำลังใจมอบเงิน มอบอาหาร เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้กับพี่น้องประชาชน นี่คือสิ่งที่เทศบาลเมืองสุพรรณบุรีสามารถป้องกันน้ำท่วมได้ โดยได้รับความร่วมมือจากเครือข่ายต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นปภ.
ไม่ว่าจะเป็นทางจังหวัดสุพรรณบุรีไม่ว่าจะเป็นพี่น้องประชาชนที่คอยให้ข้อมูลข่าวสาร ไม่ว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่ของเทศบาลที่ร่วมมือร่วมใจกันป้องกันไม่ให้น้ำท่วมในเขตเทศบาล ซึ่งเราก็สามารถป้องกันน้ำท่วมในเขตเศรษฐกิจได้เป็นอย่างดีสร้างความอุ่นใจให้กับพี่น้องประชาชนทุกคนมีความสุขที่ไม่ต้องได้รับความเสียหายครับ
สำหรับ เอฟ เอ โมเดล ที่เป็นนวัตกรรมใหม่ของเทศบาลเมืองสุพรรณบุรีที่นำมาใช้บริหารจัดการในช่วงของเหตุการณ์อุทกภัย สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมา โดยหลักทางวิศวกรรมศาสตร์แล้ว ของไหลหรือว่าไฮดรอลิกมีสถานะเป็นของเหลวที่ย่อมจะเป็นไปตามกฎของธรรมชาติคือของไหลหรือของเหลวนั้นจะไหลจากที่สูงไปที่ต่ำเสมอ ดังนั้นแล้ว flood wall หรือว่าส่วนหนึ่งของ เอฟ เอ Model ที่เกิดขึ้นของเทศบาลเมืองสุพรรณบุรี คือการทำยังไงก็ได้ให้ของไหลอยู่ในระดับเดียวกัน ไม่ว่าจะเป็นในแม่น้ำนอกแม่น้ำบ้านเรือนประชาชน หรือในเขตพื้นที่ชุมชน ที่น้ำทะลักเข้ามาแล้วจะไหลบ่าไปท่วมทำให้เกิดความเสียหายต่อพ่อแม่พี่น้องประชาชนทรัพย์สิน ไม่ว่าจะเป็นของทางราชการหรือของทางเอกชน flood wall ที่เกิดขึ้นก็จะเห็นได้ว่าเมื่อน้ำเข้ามาแล้ว เราก็ทำการล้อมน้ำเอาไว้ ไม่ให้น้ำนั้นไหลไปที่อื่น โดยที่น้ำที่เราล้อมเอาไว้นั้น มันก็จะมีระดับเดียวกับน้ำในแม่น้ำ เมื่อมันถูกทำเป็นระดับเดียวกันแล้วเนี่ย การไหลไปสู่ที่อื่นที่ต่ำกว่า มันก็จะไม่เกิดขึ้น นั่นคือหลักการของ วิศวกรรมศาสตร์ในเรื่องของไฮดรอลิกหรือของไหลที่นำมาใช้ในครั้งนี้ โดยความชาญฉลาด ความเชี่ยวชาญ ด้วยประสบการณ์อันยาวนานของท่านนายกเทศมนตรีเมืองสุพรรณบุรีครับ
ในพื้นที่ที่สำคัญของสุพรรณบุรีก็คืออำเภอเมือง ซึ่งเป็นแหล่งศูนย์รวมของธุรกิจการค้า เป็นศูนย์รวมของหน่วยงานราชการ หน่วยงานของภาคเอกชน รวมทั้งเป็นศูนย์กลางของการรักษาพยาบาล คือโรงพยาบาลเจ้าพระยายมราช ซึ่งรับ คนไข้จากทั้งจังหวัดนะครับ เพราะฉะนั้นจึงถือว่าในเขตของพื้นที่อำเภอเมืองเนี่ยเป็นพื้นที่ศูนย์รวมทั้งทางด้านเศรษฐกิจ ด้านสุขภาพอนามัย ด้านศูนย์ของการบริหารราชการของจังหวัดสุพรรณบุรี ผมก็มีความกังวลใจหนักใจอยู่เหมือนกันนะครับ ฤดูน้ำมาทีก็กังวลใจว่าเราจะต้องปกป้องพื้นที่สำคัญทางเศรษฐกิจตรงนี้เอาไว้ให้ได้อย่างไร โชคดีครับที่ทางจังหวัดสุพรรณบุรีมีเทศบาลเมืองสุพรรณบุรี ซึ่งนำโดยท่านนายกเอกพันธ์อินใจเอื้อ พร้อมกับทีมงานของเทศบาลเมืองสุพรรณบุรี ที่ให้ความสำคัญกับเรื่องของอุทกภัย พูดถึงนายกเอกพันธ์อินใจเอื้อเนี่ยท่านเข้าใจนะแล้วก็รู้ถึงข้อมูลต่างๆ เกี่ยวกับการไหลมาของน้ำ น้ำจะมาทางไหน จะไปทางไหน เราป้องกันเราจะต้องทำอย่างไร ซึ่งท่านนายกก็ได้ถ่ายทอดความเข้าใจตรงนี้ไปสู่ทีมงานของเทศบาลเอง นอกจากนั้นก็มีการประสานงานกับหน่วยงานซึ่งมีสภาพกำลังต่างๆเนี่ยระดมมาช่วยกัน ผมได้เห็นการทำงานของท่านนายกเอกพันธ์อินใจเอื้อนะนายกเทศมนตรีเมืองสุพรรณบุรี ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยปีที่แล้ว สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สุพรรณบุรีประสบกับปัญหาอุทกภัย เรียกว่าเป็นปีที่หนักปีหนึ่งที่
ปัญหาหลักของน้ำท่วมเมืองสุพรรณบุรี หนึ่ง มวลน้ำปริมาณมากที่เข้ามาในเมืองสุพรรณ เมืองสุพรรณบุรีต้องรับน้ำทั้งด้านบน ด้านซ้ายและด้านขวา และผลกระทบจากด้านล่างจากน้ำทะเลหนุน สอง เขื่อนริมแม่น้ำท่าจีนในเขตเมืองสุพรรณชำรุด สาเหตุของปัญหาเนื่องจากอายุการใช้งานของเขื่อน สาม เมืองสุพรรณบุรีเป็นพื้นที่รับน้ำเนื่องจากสภาพทางภูมิศาสตร์ของเมืองสุพรรณบุรีเป็นเขตพื้นที่ราบลุ่มภาคกลาง แอปเซปโมเดลฝ่าวิกฤตพิชิตอุทกภัยด้วยเครือข่ายเมืองสุพรรณเป็นการนำหลักการบริหารจัดการแนวใหม่มาใช้กับการบริหารสถานการณ์อุทกภัยในเขตเทศบาล ที่ปฏิบัติจริงมุ่งเน้นปัจจัยที่ส่งผลต่อความสำเร็จของการป้องกันและแก้ไขปัญหาน้ำท่วมในเขตเทศบาลเมืองสุพรรณบุรี หก ด้าน ได้แก่การเตรียมความพร้อมได้แก่เตรียมกำลังคนเตรียมเบิกจ่ายงบประมาณที่จะใช้ตามระเบียบ เตรียมวัสดุอุปกรณ์เครื่องมือเครื่องใช้เตรียมการบริหารจัดการที่เกี่ยวข้องกับการป้องกันและช่วยเหลือน้ำท่วม การมีส่วนร่วม ร่วมวางแผนการทำงานร่วมปฏิบัติในสถานที่จริงการทำฟุตบอลแนวกั้นการล้อมน้ำรูปแบบต่างๆผสมผสานกัน ร่วมติดตามตรวจสอบดูแลช่วยเหลือจากเจ้าหน้าที่และเครือข่ายประชาชนจัดตั้งศูนย์บัญชาการเหตุการณ์อุทกภัย วาตภัยและดินถล่ม การวางแผนจัดทำแผนการเผชิญเหตุอุทกภัย วาตภัยและดินถล่มเทศบาลเมืองสุพรรณบุรี พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ประชุมวางแผนทั้งในระดับจังหวัด ระดับเทศบาล ระดับกลุ่มปฏิบัติงานจริง ตลอดการพิชิตอุทกภัย การสื่อสาร จัดตั้งศูนย์สื่อสารประสานงาน และจัดให้มีระบบสื่อสารหลัก ระบบสื่อสารรอง บุคลากรทุกฝ่าย รวมถึงเครือข่ายจากประชาชน องค์กรที่เกี่ยวข้อง ที่สื่อสารประสานงาน เพื่อการปฏิบัติงานวิกฤตน้ำท่วมตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ขวัญกำลังใจ พบปะพูดคุยสร้างขวัญกำลังใจในการปฏิบัติงาน จัดหาอาหารและเครื่องดื่มต่างๆ อุปกรณ์อำนวยความสะดวกแก่ผู้ปฏิบัติงาน รับมอบเงินหรือสิ่งของ ส่งมอบผู้ปฏิบัติงานและผู้เดือดร้อน ชื่นชมยินดีในการปฏิบัติงาน การให้ความดีความชอบ ภายหลังจากเสร็จสิ้นภารกิจ เต็มเวลา มีเวรยามรับผิดชอบดูแลจุดน้ำท่วมทุกจุด พร้อมแก้ไขสถานการณ์เฉพาะหน้าทันที โดยปรับระบบการทำงานล่วงเวลา จัดทำคำสั่งปฏิบัติงานนอกเวลาราชการ แก่คณะทำงาน เพื่อดำเนินการและติดตามการป้องกันและแก้ไขปัญหาอุทกภัยตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
เคยทิ้งกัน
จุดเด่นจากนวัตกรรมคือการพัฒนาวิธีวางแนวกระสอบทรายป้องกันน้ำท่วมโดยใช้เทคนิคล้อมน้ำ Flood Wall โดยเริ่มตั้งแต่กระบวนการบรรจุกระสอบทรายเพียงสองในสามของกระสอบแล้วใช้วิธีการเย็บแทนการผูกจุกเป็นนวัตกรรมที่เรียบง่ายต่อการเข้าถึงและประยุกต์ใช้ของประชาชน ล้อมน้ำก่อนที่น้ำจะล้อมเมืองวางแนวกระสอบอย่างไรให้น้ำไม่รั่ว
เราคนไทยไม่ทอดทิ้งกันจะฝ่าวิกฤตน้ำไปด้วยกันจะฝ่าวิกฤตนี้ไปด้วยกัน
ความยั่งยืนของโครงการนวัตกรรมได้จัดทำคู่มือนวัตกรรม แอปเซปโมเดลฝ่าวิกฤตพิชิตอุทกภัยด้วยเครือข่ายเมืองสุพรรณ มีการทำ เอ็ม โอ ยู ความร่วมมือระหว่างหน่วยงานถอดบทเรียนและนำสิ่งที่ได้ไปต่อยอดเป็นสาระเพิ่มเติมในหลักสูตรสถานศึกษาสังกัดเทศบาลเมืองสุพรรณบุรี สามารถนำความรู้ไปประยุกต์ใช้ในชีวิตจริงเพื่อแก้ปัญหาน้ำท่วมและต่อยอดเพื่อประโยชน์ด้านอื่นด้วย
เราคนไทยไม่ทอดทิ้งกันจะฝ่าวิกฤตนี้ไปด้วยกัน
โรงเรียนเทศบาลสามวัดชัยนาวาสสังกัดกองการศึกษาเทศบาลเมืองสุพรรณบุรีภายใต้การดูแลการจัดการศึกษาของดร.เอกพันธ์อินใจเอื้อนายกเทศมนตรีเมืองสุพรรณบุรีเทศบาลเมืองสุพรรณบุรีมีนโยบายให้โรงเรียนในสังกัดเทศบาลเมืองสุพรรณบุรีจัดการศึกษาตามพระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติ เน้นการมีส่วนร่วมจากทุกภาคส่วนเพื่อสร้างเครือข่ายผู้ปกครองชุมชนสถาบันการศึกษาเพื่อมอบโอกาสให้นักเรียนที่อาจขาดโอกาสทางการศึกษาแต่มีความสามารถทางด้านกีฬาวอลเลย์บอลได้รับการศึกษาจนจบหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐาน จึงมีความจำเป็นในการจัดทำโครงการปั้นดินให้เป็นดาวภาคสอง โรงเรียนเทศบาลสามวัดชัยนาวาสสร้างเครือข่ายความร่วมมือดังต่อไปนี้ ส่วนราชการสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์วิทยาเขตกำแพงแสนองค์กรธุรกิจเอกชนมหาวิทยาลัยรังสิตบริษัทห้างร้านในเขตเทศบาลเมืองสุพรรณบุรีภาคประชาสังคมชุมชนวัดชัยนาวาสโรงเรียนในสังกัดเทศบาลเมืองสุพรรณบุรีสโมสรวอลเลย์บอลหญิงโปรเฟกวีซีเครือข่ายผู้ปกครองโดยเครือข่ายเหล่านี้มีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนมีความสนใจ และมีพรสวรรค์ด้านกีฬาวอลเลย์บอล มีโอกาสพัฒนาศักยภาพที่มีอยู่ในตัวนักเรียน เพื่อให้นักเรียนมีทักษะด้านกีฬาวอลเลย์บอล ได้รับโอกาสทางการศึกษาในระดับที่สูงขึ้น ความรับผิดชอบในการดำเนินงานของเครือข่าย สมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทย ได้เชิญให้ทางโรงเรียนเทศบาลสามวัดชัยนาวาสเข้าร่วมการแข่งขันในรายการต่างๆ พร้อมทั้งให้คำแนะนำในการพัฒนาทักษะทางด้านกีฬาวอลเลย์บอล มหาวิทยาลัยรังสิตมีการทำบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ โดยรับนักเรียนโรงเรียนเทศบาลสามวัดชัยนาวาสเข้าศึกษาต่อในระดับอุดมศึกษา พร้อมทุนการศึกษา สถานศึกษาต่างๆ ส่งนักเรียนมาเข้าร่วมโครงการ โดยจะมีการทดสอบความสามารถพิเศษทางด้านกีฬาวอลเลย์บอล เพื่อให้นักเรียนได้รับโอกาสทางการศึกษา และได้รับการพัฒนาทักษะ ซึ่งนำไปสู่การพัฒนาอาชีพในอนาคต สโมสรวอลเลย์บอลหญิง โปรเฟกวีซี ได้คัดเลือกนักกีฬาวอลเลย์บอลของโรงเรียนเทศบาลสามวัดชัยนาวาสเป็นผู้เล่นของสโมสรวอลเลย์บอลหญิงโปรเฟกวีซีเครือข่ายผู้ปกครองให้การดูแลส่งเสริมสนับสนุนบุตรหลานมาเข้าร่วมโครงการ และเป็นกำลังใจให้บุตรหลานได้ฝึกซ้อมและพัฒนาทักษะในระดับที่สูงขึ้นโครงการปั้นดินให้เป็นดาวภาคสองเป็นความร่วมมือระหว่างเทศบาลเมืองสุพรรณบุรี สมาคมวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทย และบันทึกข้อตกลงความร่วมมือทางด้านวิชาการและด้านกีฬาระหว่างมหาวิทยาลัยรังสิตกับโรงเรียนเทศบาลสามวัดชัยนาวาสโครงการดังกล่าวนี้ใช้กรอบแนวคิดการดำเนินงานหลักวงจรเดมมิง พี ดี ซี เอ กรอบแนวคิดการออกแบบกระบวนการเรียนรู้แบบลงมือทำ Active Learning กรอบแนวคิดการจัดการความรู้จากประสบการณ์ตรง Tacit Knowledge โดยแบ่งการดำเนินงานออกเป็น สี่ ขั้น คือ ขั้น plan การวางแผน เทศบาลเมืองสุพรรณบุรี มอบนโยบายให้โรงเรียนเทศบาลสามวัดชัยนาวาสแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงาน โครงการเพื่อศึกษานโยบาย หลักสูตรสถานศึกษา หลักสูตรรายวิชาเพิ่มเติมวอลเลย์บอล และร่วมวางแผนการดำเนินงาน ขั้นดูการดำเนินงาน เปิดรับสมัครนักเรียนที่มีความสนใจและมีความสามารถพิเศษทางด้านกีฬาวอลเลย์บอล เข้าศึกษาต่อในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งจำนวน สิบสอง คน และชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่จำนวน สิบสอง คน รวมจำนวนนักเรียนที่อยู่ในโครงการจำนวน หกสิบ คน ต่อปีการศึกษา โดยเทศบาลเมืองสุพรรณบุรีได้ให้การสนับสนุนงบประมาณจำนวน สอง ล้านบาทนักเรียนที่เข้าร่วมโครงการได้เข้าพักอาศัยเป็นนักเรียนประจำภายในโรงเรียน และมีการฝึกทักษะกีฬาวอลเลย์บอล ตามรูปแบบที่วางแผนไว้อย่างต่อเนื่อง และส่งเสริมการเข้าร่วมการแข่งขันอย่างเต็มศักยภาพ ขั้นเช็คการตรวจสอบ โครงการปั้นดินให้เป็นดาวภาคสอง โดยเทศบาลเมืองสุพรรณบุรี มีระบบการนิเทศกำกับติดตามประเมินผลว่ามีการพัฒนาถึงระดับใด ควรเพิ่มเติมหรือแก้ไขอย่างไร ให้นักเรียนก้าวสู่ระดับที่สูงขึ้น อย่างต่อเนื่องทุกปีการศึกษาขั้น action การสะท้อนผล โรงเรียนเทศบาลสามวัดชัยนาวาสมีการประเมินความพึงพอใจของนักเรียนที่มีต่อการฝึกทักษะกีฬาวอลเลย์บอล ประเมินผลสัมฤทธิ์รายวิชาเพิ่มเติมวอลเลย์บอล และผลการแข่งขันในแต่ละระดับว่าอยู่ในเกณฑ์ที่พึงพอใจหรือไม่ สถานศึกษามีการประเมินตนเองของการฝึกนักเรียน เริ่มจากรากหญ้าไม่มีทักษะด้านกีฬาวอลเลย์บอล สามารถพัฒนาได้ในระดับใด มีการสำรวจความต้องการของผู้ปกครองก่อนการดำเนินโครงการ สำรวจความพึงพอใจของผู้มีส่วนร่วมในโครงการ และนำผลการประเมินมาปรับปรุงต่อไป ผลการดำเนินงานตามโครงการปั้นดินให้เป็นดาวภาคสองแล้วเสร็จเป็นที่เรียบร้อย บรรลุตามวัตถุประสงค์ครบถ้วน เชิงปริมาณร้อยละหนึ่งร้อยของนักเรียนในโครงการปั้นดินให้เป็นดาวภาคสองได้เข้าศึกษาต่อในระดับอุดมศึกษา พร้อมได้รับทุนการศึกษาได้รับการฝึกอย่างต่อเนื่อง และมีโอกาสแสดงศักยภาพของตนเองอย่างเต็มความสามารถเชิงคุณภาพนักเรียนที่ด้อยโอกาสทางการศึกษาได้รับโอกาสอย่างเสมอภาคและเท่าเทียมกัน พัฒนาศักยภาพทางด้านกีฬาวอลเลย์บอลอย่างต่อเนื่องในระดับที่สูงขึ้น มีพื้นฐานในการก้าวสู่นักกีฬาทีมชาติ หรือนักกีฬาวอลเลย์บอลอาชีพได้ ผลที่เกิดกับนักเรียน นักเรียนได้รับโอกาสทางการศึกษา ได้รับการส่งเสริมพัฒนาทักษะทางด้านกีฬาวอลเลย์บอล ตลอดจนทักษะชีวิตที่ดี ไปต่อยอดสู่นักกีฬาวอลเลย์บอลอาชีพ สร้างอาชีพ สร้างรายได้ให้กับตนเองและครอบครัว ผลที่เกิดกับสถานศึกษา การดำเนินโครงการปั้นดินให้เป็นดาวภาคสอง มีทิศทางและแนวทางปฏิบัติที่ชัดเจน เกิดผลเชิงประจักษ์จนเกิดเป็นแนวทางปฏิบัติที่เป็นเลิศ best practice ส่งผลให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในเชิงบวก ชุมชนไว้วางใจในการส่งบุตรหลานเข้าศึกษาต่อในโรงเรียนเทศบาลสามวัดชัยนาวาสผลที่เกิดขึ้นกับครอบครัวของนักเรียน ผู้ปกครองเห็นการเปลี่ยนแปลง การพัฒนาทักษะทางด้านกีฬาวอลเลย์บอล มีระเบียบวินัย มีทักษะชีวิตที่ดี ทำให้ผู้ปกครองเห็นความสำคัญในการดูแลเอาใจใส่นักเรียน ผลที่เกิดขึ้นกับชุมชน ชุมชนและสังคม เล็งเห็นและตระหนักถึงความสำคัญ ในการพัฒนาทักษะทางด้านกีฬาวอลเลย์บอลส่งผลให้โรงเรียนได้รับการสนับสนุนการทำกิจกรรมต่างๆของโรงเรียน ความสำเร็จของโครงการปั้นดินให้เป็นดาว ทำให้โรงเรียนเทศบาลสามวัดชัยนาวาสได้จัดทำหลักสูตรสถานศึกษา หลักสูตรพัฒนาผู้เรียนสู่ความเป็นเลิศทางด้านกีฬาวอลเลย์บอลเสนอกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น และได้รับการประกาศจากกระทรวงมหาดไทย ณ วันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม สอง พันห้าร้อยหกสิบสี่ กำหนดให้โรงเรียนเทศบาลสามวัดชัยนาวาสเป็นสถานศึกษาที่มีการจัดการศึกษาลักษณะพิเศษ หลักสูตรความเป็นเลิศด้านกีฬาวอลเลย์บอล ตลอดจนการพัฒนานักเรียนให้ก้าวสู่นักกีฬาอาชีพ เยาวชนทีมชาติตามรอยรุ่นพี่อย่างนางสาวชัชชุอรโมกศรีนักกีฬาวอลเลย์บอลทีมชาติไทยชุดปัจจุบันที่เป็นศิษย์เก่าถือเป็นแรงบันดาลใจอันสำคัญยิ่งให้น้องๆรุ่นหลังและเพื่อให้โครงการปั้นดินให้เป็นดาวภาคสองสามารถดำเนินการพัฒนาศักยภาพนักเรียนได้อย่างต่อเนื่องสืบไป